คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มื้อใดจังมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่าเฮียนฮู้จากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไข จังเอิ้นคนใดศาสตร์หนึ่ง สุริยาถึงฟ้าตะเว้นแจ้งส่องทางย่างแยงให้เห็นส่องปองไป คิดนำแต่ความเก่าแล้วมือใดเจ้าสิเติบใหญ่ ปล่อยวางสั่งมันไปอย่าแบกไว้ในความคิด คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มือใดจังมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่าเฮียนหูจากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไข คำว่าชีวิตบ่แม่นว่าเกิดมาดนไป ถ้าคิดได้มือใดจังมีความหมายขึ้นมา คำว่าชีวิตมันเริ่มจากการสร้างคุณค่าเฮียนหูจากปัญหาเอาปัญญามาแก้ไข จังเอิ้นคนใดศาสตร์หนึ่ง
สำหรับผู้กองชาญวิทย์หรือผู้กองหน่องนะครับ
กองหน่องแล้วครับ บนต้นไม้ยอดไม้สุดยอด บุคลากรสุดยอดเยี่ยมรักพี่ครับ เออก็ก็ ก็
หายเพื่อนครับเป็นคนดีครับ ใน ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณ อายุราชการ ผมก็ขออวยพรให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของ พี่ๆน้องๆตลอดไปครับ
ก็เป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อน แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับผู้กองหน่อง ให้ไปที่ชอบที่ชอบสู่สุดจุดยอดแหละครับ
โกมาศ ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่พนักงานวิทยุ เป็นผู้ร่วมงานด้วยกัน ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันขันแข็ง แล้วก็อัธยาศัยดีเป็นกันเองกับทุกคนครับ ในการเกษียณของท่าน ตอนนี้ก็ขอให้ ใช้ชีวิตหลังจากที่เกษียณไปแล้วให้มีแต่ความสุขครับ ครับสวัสดีครับ
มีประสบการณ์หลาย ๆ ด้านนะครับ ผ่านงานมาหลายหน่วย นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตชดนครบาลและท้ายสุดก็คือตำรวจภูธรของเรานะครับ ท่านในบั้นปลายชีวิตท่านก็ได้ย้ายกลับมาอยู่ยังภูมิลำเนาเดิมคืออำเภอห้วยแถลงบ้านเรานะครับ ท่านเป็นตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามนะครับ ก็ทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามและในอีกหน้าที่หนึ่งที่ ดีของท่านก็คือท่านยังได้เป็นครูตำรวจแดนะครับ
เจอเธอทุกๆครั้ง พร้อมรอยน้ำตา กับความทุกข์ที่มีมา เพื่อมาระบายเมื่อคนที่เธอรัก เขาไม่เคยแคร์ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่รำไป ไม่อยากจะถามเธอให้เสียปัญญาการ ว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยเหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย กับคนที่เธอรัก รักด้วยน้ำตา ฉันดูเหมือนมีคุณค่า กว่าใครทั้งนั้น ส่วนคนที่รับรู้ รักเธอมากมาย กลับเหมือนเป็นที่ระบายอย่างเพื่อนกัน ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขามากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยเหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยเหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ
มาส่งจะไว้สมีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา